24 กุมภาพันธ์ วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระปรีชาล้ำเลิศในศิลปกรรมนานาแขนง เป็นที่มาของวันศิลปินแห่งชาติ วาระแห่งการยกย่องเกียรติคุณของศิลปินทุกแขนง ผู้เพียรรังสรรค์ผลงานทางศิลปะด้วยอุตสาหะ สร้างผลงานอันเป็นเลิศเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องยาวนาน ในพุทธศักราช 2565 คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติจำนวน 12 ท่าน ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านศิลปะใน 3 สาขาดังต่อไปนี้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ พิษณุ สุภนิมิต ศิลปิน นักประพันธ์ นักวิจารณ์ศิลปะ และอาจารย์สอนศิลปะ ผู้เผยแพร่ถ่ายทอดผลงานสู่สาธารณชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้างชื่อเสียงจนถึงระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ทั้งเคยเป็นหัวหน้าคณะทำงานภาพประกอบพระราชนิพนธ์ พระมหาชนกและทองแดง
เมื่อก่อนทำงานชุดนามธรรมเนี่ย เรารู้สึกว่าเราต้องอธิบาย เวลาทำไปแล้วเนี่ยอย่างรูปทรงที่มันเป็น abstract ต่างๆเนี่ยเราต้องอธิบายว่านี่คือนั่นนั่นคือนี่ ซึ่งผมคิดว่าศิลปะที่ดีสำหรับผมอะ ผมว่า ให้คนดูเขาดู แล้วเขารู้สึกจากสิ่งที่เราแสดงออก อันนี้ดีกว่า ตอนหลังก็เลยมาทำอะไรที่มันง่ายที่สุด ลงไปเรียกว่า virgin ที่สุดอะนะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณ พิษณุ สุภนิมิต จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ภาพพิมพ์ พุทธศักราช 2565 นายเจตกำจร พรหมโยธี อดีตข้าราชการด้านสถาปัตยกรรมผังเมือง และด้านสิ่งแวดล้อม นักวิชาการด้านการออกแบบชุมชนและผังเมือง ทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาปนิก ผู้บุกเบิกริเริ่มโครงการต่างๆ สร้างเกียรติประวัติและคุณูปการต่อวงการสถาปนิกไทย ควบคู่ผลงานสร้างสรรค์อันเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
จินตนาการก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่เราก็ต้องมีข้อมูล ใช่ไหมครับ อย่างจะ ก็ต้อง ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็ต้องการอะไรถูกไหมครับอันนี้มันต้องมีการ หาข้อมูลนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะต้องได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดนะก็ต้องมีแล้วพอเมื่อเราว่าวางผังคิดขึ้นมาแล้วรูปแบบแล้วเราก็ต้องกลับไปหาคือประชาชน หรือชุมชนนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าโอเคนี้ อันนี้ตรงกับที่เขาอยากได้เปล่าต้องการหรือเปล่า อย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก citizen participation มันต้องมี feedback จากประชาชนด้วย ถึงจะเป็นผังที่ดีไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างเดียวไง
นายเจตกำจร พรหมโยธี จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมผังเมือง พุทธศักราช 2565 นายดิเรกสิทธิการ ช่างหัตถกรรมสลักดุลเครื่องเงินและโลหะ หรือที่เรียกว่าต้องสลุง อันเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ปรากฏเป็นผลงานอันวิจิตรงดงามในสถานที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งในและต่างประเทศ สร้างคุณูปการโดยสืบสาน รักษาและต่อยอดงานหัตถศิลป์นี้ ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่น โดยการถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง
ช่างพวกเครื่องเงินนะเครื่องทองแดงพวกเครื่องช่างโลหะช่างปั้นรออะไรพวกนี้นะนี่ก็เป็นช่างหมดเลย นะครับเนี่ย คือตัวเนี้ย บางที คนเขาไม่รู้เขาก็ว่าเอ๊ะช่างก็คือกรรมกร ที่จริงแล้วทักษะของช่างแต่ละคนเนี่ย คือมันเป็นช่างในจิตวิญญาณของเขานะ อย่างของผมนี่ก็เป็นช่างหรือว่าสลา ในจิตวิญญาณของงานศิลปะ
นายดิเรกสิทธิการจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ งานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะ พุทธศักราช 2565 นายฤกษ์ฤทธิ์แก้ววิเชียร ศิลปินผู้คร่ำวอดในงานสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์มากว่า 60 ปี สร้างสรรค์ผลงานออกแบบตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์แก่สถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย 2 สมัย และเป็นวิทยากรผู้บรรยายและอาจารย์พิเศษในหลายสถาบัน
จุดที่เรา เสนอขายได้ คือ permanent design อยู่ได้คงทนถาวร อันนั้นก็คือจุดหลัก ที่สำคัญ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็จะคุ้มค่า ใช้ได้สมราคา อยู่ยงคงกระพัน ตราบนานเท่านาน ที่จะเป็นไปได้
นายฤกษ์ฤทธิ์แก้ววิเชียรจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ พุทธศักราช 2565 ศาสตราจารย์เกริก ยุ้นพันธ์ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์ อดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชาเอกวรรณกรรมสำหรับเด็ก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานวรรณศิลป์ ประเภทหนังสือบันเทิงคดีและสารคดีสำหรับเด็กที่สนุกสร้างสรรค์ สื่อสารสวยงาม ส่งเสริมความดี ความงาม และความรัก
ส่วนใหญ่เราจะคิดว่า เด็กคนนี้เก่งเป็นเลิศไม่ใช่เราควรเอาประสบการณ์มวลรวมของผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่า เป็นผู้เห็นโลกมานานแล้วทำให้ถูกกรรมวิธีที่จะสร้างสรรค์แล้วให้เด็กอ่านหรือถ่ายทอดไปถึงเด็กให้ได้
ศาสตราจารย์เกริก ยุ้นพันธ์จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช 2565 นายบุญเตือนศรีวรพจน์ อดีตข้าราชการครูภาษาไทย ก่อนจะโอนย้ายไปเป็นนักอักษรศาสตร์ ประจำกรมศิลปากร กระทั่งดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ สร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องกับภาษาและวรรณคดีไว้เป็นจำนวนมากทั้งกวีนิพนธ์ สารคดี บทความ และงานตรวจสอบชำระวรรณคดีไทยอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเสนอข้อมูลใหม่เกี่ยวกับประวัติวรรณคดีไทย
เวลาที่เราเขียนคำประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองก็ตามเนี่ย พอเวลาที่เราเขียนเนี่ยเรา คำทุกคำมันจะต้องทำให้ความคิดของเราเดินไปข้างหน้า นะครับถ้าพูดถึงว่าบางทีเนี่ย เขียนข้อความไป 2-3 บรรทัดความก็ยังอยู่อย่างเก่ามันก็เป็นความล้มเหลวทางภาษา นะครับมันต้องคำหนึ่งคำมันต้องทำให้ความเดินต้องสื่อความหมายได้อย่าง ดี
นายบุญเตือนศรีวรพจน์จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช 2565 นางนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม ครูผู้สอนนาฏศิลป์ไทย ประจำวิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ รวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษสอนนาฏศิลป์ไทย ให้แก่สถาบันอุดมศึกษาต่างๆมากมาย เชี่ยวชาญด้านการละครรำแนวอนุรักษ์อย่างสูงยิ่ง ทั้งรังสรรค์ผลงานการแสดง เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดงในต่างประเทศ ควบคู่กับงานเขียนทางวิชาการประกอบการสอน
ถ้าเผื่อเป็นวิชาความรู้เนี่ยต้องหาไปเรื่อยๆ ต้องหาไปเรื่อยๆมันจะได้ เพิ่มพูนความรู้ขึ้นไปทำให้น้ำมันทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วแล้วก็ใส่ให้เต็มแก้วอยู่เรื่อยๆถ้าจะเป็นภาษาเตือนออกมาเลยก็อย่าหยุดไขว่คว้าอย่าช้าฝึกฝนอย่าอับจนค้นหาอย่าลืมกตัญญูตา แล้วก็ทำเถอะ สำเร็จแน่
นางนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ละครรำ พุทธศักราช 2565 นายสมชายทัพพร ผู้มีพรสวรรค์ในการขับร้องเพลงไทย จนเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้าง กระทั่งเข้ารับราชการที่กรมศิลปากร ได้ศึกษากลวิธีการขับร้องเพลงกับครูดนตรีมากมายหลายท่านจนแตกฉาน สร้างผลงานการขับร้องในการแสดงสำคัญมากมาย ทั้งประพันธ์เพลงใหม่ๆ ไว้เป็นจำนวนมาก ควบคู่กับงานบริการสังคมผ่านวงดนตรี ทัพพรวาทิต เพื่อเผยแพร่ดนตรีไทยมายาวนาน
ที่ร้องทุกครั้งก็ตั้งใจให้เขาจดจำไว้ว่าเพลงไทยอย่างนี้ก็มีอย่างนั้นก็มีอย่างนู้นก็มีคือเราร้องไปเนี่ยเขาจะได้อ๋อนี่ไง อย่างนี้ไงมันน่าฟังนะให้เขากลับไปพูดกันโอ้โหเนี่ยคนนั้นเขาร้องเนี่ยมันน่าฟังเหลือเกินมัน อันนี้สนุกก็มีนะอะไรเพราะก็มีนะโศกเศร้าก็มีอะไรเนี่ยอยากให้เขาจำไว้แล้วก็เพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้สืบทอด
นายสมชายทัพพรจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยขับร้อง พุทธศักราช 2565 นางราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร ผู้ศึกษาศิลปะพื้นบ้านหมอลำจากครอบครัว จนมีความสามารถในการแสดงและแต่งกลอนลำ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนอีสานเป็นผู้คิดพัฒนาการแสดงหมอลำกลอนประยุกต์ โดยผสมผสานการแสดงแบบดั้งเดิมกับแนวดนตรีและองค์ประกอบการแสดงที่ร่วมสมัย สร้างอัตลักษณ์ใหม่ของหมอลำ จนได้รับสมญา ราชินีหมอลำซิ่ง
เต้นกินล่ำกิน ข่อยก็สิเฮ็ดเพราะว่า ข่อยมัก มันฝังใจแล้วมันจังได้ก็ต้องเฮ็ดจะทำจนถึงที่สุดนี่คือแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งสอง เราได้ เกิดมาในครอบครัว ศิลปิน เราได้ซึมซับเราได้เดินทางนี้แล้วเราต้องทำให้ถึงที่สุด เป็นคนจะทำอะไรต้องถึงที่สุดต้องทำให้ได้ผิดพลาด ก็แก้ไข ถูกคนติชมนี่คือเป็นแรงบันดาลใจที่สุดค่ะ
นางราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง หมอลำประยุกต์ พุทธศักราช 2565 นายธงชัยแม็กอินไต นักร้องเพลงไทยสากล ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปี ได้รับความนิยมแพร่หลายจนถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยผลงานเพลง 22 อัลบั้ม รวมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตกว่า 200 รอบ และบทเพลงในโอกาสพิเศษต่างๆ อีกมากมาย ควบคู่กับผลงานการแสดงอื่นๆ อีกหลายด้าน นับเป็นผู้มีความสามารถด้านศิลปะการแสดงอย่างครบครัน
สองกันให้กับวันแสนเศร้าปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจปล่อยมันไป แล้วมาฟังกัน
คือคนที่อยากทำให้ทุกคนมีความสุข ด้วยอะไรก็ได้ ด้วยอะไรก็ได้ ให้เขามีความสุข ให้เขายิ้มให้ได้ ให้เขาลืมความทุกข์ คนเราเกิดมาต้องมีความทุกข์ทุกคน หนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์นั้น หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือ ศิลปะ
นายธงชัยแม็กอินไตจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช 2565 นายสมเถาสุจริตกุลผู้ได้รับยกย่องว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านดนตรีสากลลึกซึ้งแตกฉานมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยมีประสบการณ์ทั้งในฐานะผู้ประพันธ์บทเพลงคลาสสิกผู้อำนวยเพลงในวงดุริยางค์ผู้จัดแสดงโอเปร่ารวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในแวดวงดนตรีสากลตั้งแต่ระดับประเทศถึงระดับนานาชาติทั้งเป็นผู้มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อวงการดนตรีสากลสำหรับเยาวชนไทย
ต้องกล้าต้องกล้าจริงๆเพราะว่าในนาทีที่ ใครก็ตามเนี่ยกำลังแต่งประโยคนี้หรือเขียนโน้ตอันนี้ทำนองนี้เนี่ย ในวินาทีนั้นเนี่ย เขาเป็นคนเดียวในทั้งจักรวาลที่จะเขียนประโยคอันนั้นได้ เพราะฉะนั้นอำนาจของเขาในวินาทีนั้นเนี่ย เป็นอำนาจที่เหมือนพระผู้เป็นเจ้า คือเป็นการสร้างโลกขึ้นมา
นายสมเถาสุจริตกุลจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงร่วมสมัยพุทธศักราช 2565 นายประดิษฐ์ประสาททองผู้นำการใช้ศิลปะการแสดงหลายรูปแบบเพื่อรณรงค์ทางสังคมสื่อสารเรื่องราวของผู้คนนำเสนอความคิดที่คมคายสะท้อนปัญหาสังคมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองสร้างการเรียนรู้ตั้งแต่กลุ่มละครเยาวชนที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่นตนจนถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับศิลปินนานาชาติทั้งในนามกลุ่มละครมะขามป้อมและคณะละครอนัตตา
พอร่วมสมัยอะตราบใดที่มันเป็นสมบัติของทุกคนนะครับ ทุกคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ ด่าทอได้ ใช่ไหมฮะ ชอบไม่ชอบ ละครเรื่องนี้ทำไมดูแล้วฉันคิดแบบนี้ ทำไมคนนู้นแล้วคิดไม่เหมือนฉันนี่คือเสน่ห์ของละครร่วมสมัยคือไม่สามารถเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสรุปได้ว่าละครเรื่องนี้สอนว่าอะไรแต่เป็นละครที่ spark หรือจุดประกายความคิดคนให้คนนั้นตีความแล้วเอาไปรับใช้ชีวิตตัวเองหรือไปจัดการกับสังคมที่มีชีวิตอยู่ที่ตัวเองดำรงอยู่
นายประดิษฐ์ประสาททองจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงละครร่วมสมัยพุทธศักราช 2565 ทั้งหมดนี้คือผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติด้วยคุณธรรมความสามารถอันบริบูรณ์พร้อมเต็มตามความหมายที่สื่อไว้ในเข็มศิลปินแห่งชาติอันแสดงสัญลักษณ์แห่งความเป็นปราชญ์ในความรู้ความสามารถของศิลปินที่ได้อุตสาหะอุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของชาติสืบต่อไป